สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแอวนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยฤดูฝนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง เพลงนี้มีชื่อว่า ฉันคือเมฆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะอ่าเด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ อ่ามือจับเอวไว้นะคะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ค่ะเด็กๆเพลงก็จบไปแล้วนะคะ อ่าสนุกไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนเรื่องการเกิดฝนอ่าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนด้วย ฤดูฝนค่ะ เรื่องการเกิดฝนนะคะ และวันนี้คุณครูนาก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปทายกันได้เลยค่ะ อะไรเอ่ย ตกลงมาจากฟ้าทำให้เสื้อเปียกชื้น เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ อ้าวฝนนี่เองใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง วัฏจักรการเกิดฝนค่ะ เอ๊ะแต่เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ การเกิดฝนนะคะ ก็เกิดจากที่ดวงอาทิตย์นะคะ ส่องแสงลงมา กระทบกับน้ำเลยนะคะ และก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำค่ะ แล้วไอน้ำก็รวมตัวกันเป็น ก้อนเมฆค่ะ เป็นก้อนเมฆเลยนะคะ แล้วพอรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆแล้ว ก้อนเมฆก็ไปรวมตัวกันก่อตัวกันควบแน่นเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้วพอก่อตัวควบแน่นแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นอะไรคะ ปิ๊ง จะกลายเป็นฝนค่ะ ตกลงมานะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ จะกลายเป็นฝนนะคะ ตกลงมาสู่พื้นดิน แล้วก็ตกลงมาที่แม่น้ำลำคลองนะคะ มันก็จะไหลลงมาสู่ทะเลนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เด็กๆคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการทดลองการเกิดฝนด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักกับอุปกรณ์การทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีขวดแก้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมีฝาค่ะ มีน้ำร้อนนะคะเด็กๆ แต่ว่าน้ำร้อนนะคะเด็กๆคะเวลาเราทดลองนะคะ มันจะอันตรายสำหรับเด็กๆ ถ้าเด็กๆทดลองที่บ้าน เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเป็นคนช่วยเทให้เด็กๆนะคะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาทำการทดลองได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทดลองการเกิดฝนกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเทน้ำร้อนนะคะ ใส่ในขวดแก้วแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ แล้วให้เอาฝานะคะ มาปิดข้างบนอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไป ให้เราหยิบน้ำแข็งนะคะ ขึ้นมาวางบนฝาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ให้เต็มฝาเลย ค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณนานะคะจะให้เด็กๆนะคะ สังเกตที่ขวดแก้วนะคะ ว่ามีอะไรขึ้นเต็มขวดแก้วเลยคะเด็กๆ ค่ะ ที่ขึ้นเต็มขวดแก้วนี้เรียกว่าไอน้ำนะคะ ตอนนี้ไอน้ำกำลังระเหยอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าจะมีหยดน้ำไหลลงมานะคะ ตรงนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ จะมีหยดน้ำไหลลงมา หยดน้ำที่ไหลนี้เราเรียกว่า ฝนนะคะ เป็นฝนที่ตกลงมานี่เองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีหยดน้ำไหลลงมาตามขวดแก้วเลย หยดน้ำที่ไหลลงมาตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำฝนนี่เองค่ะเด็กๆคะ เด็กๆสังเกตดูได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้ทำการทดลองการเกิดฝนไปแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมไปทำการทดลองดูที่บ้านนะคะ ส่วนวันนี้ครูนาขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะเด็กๆ